มาดูทางฝั่งของกรมสรรพสามิตกันบ้างนะคะได้เตรียมยื่นข้อเสนอให้กับครม.นะคะในส่วนของสิทธิประโยชน์นะคะด้านภาษีรถยนต์สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุค่ะ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะคะอธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยว่าด้วยยุทธศาสตร์ของกรมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิตมุ่งเน้นสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือว่า ESG กรมจึงอยู่ระหว่างเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีรถยนต์เพื่อผู้พิการและผู้สูงอายุโดยจะคิดอัตราภาษี 0% สำหรับรถตู้กรณีดัดแปลงเพื่อรองรับคนพิการและผู้สูงอายุซึ่งถือเป็นหนึ่งในการดูแลทางด้านสังคมนะคะซึ่งกรมเองก็จะหารือร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.และทางการแพทย์เพื่อช่วยตรวจสอบป้องกันการใช้ผิดวัตถุประสงค์สำหรับเรื่องดังกล่าวจะช่วยเหลือสังคมรองรับสังคมผู้สูงวัยเพราะกรณีรถตู้เองมีการถอดเก้าอี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและคนพิการแต่ไปเก็บภาษีแพงมองว่าส่วนนี้เองนะคะควรจะช่วยเขาถ้าถามว่าวันนี้จำแนกกลุ่มดังกล่าวเยอะหรือไม่ก็ยังไม่เยอะแต่คาดว่าในอนาคตเองจะมีจำนวนเยอะอย่างแน่นอนค่ะทั้งนี้เองนะคะกรมยังเสนอครม.ออกมาตรการภาษีคาร์บอนนะคะเป็นกลไกราคาคาร์บอนภาคบังคับโดยผู้ประกอบการที่ส่งสินค้าออกไปยังประเทศปลายทางที่เสียภาษีในส่วนนี้สามารถนำไปเจรจานะคะเพื่อลดหย่อนค่าธรรมเนียมนะคะหรือว่า CMA ขออภัยค่ะ CBAM ได้สำหรับในระยะแรกจะมีการปรับใช้ภาษีคาร์บอนโดยใช้หลักการแปลงภาษีสรรพสามิตที่เดิมมีการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันให้อยู่ในรูปแบบของภาษีคาร์บอนโดยไม่เป็นการสร้างภาระแก่ประชาชนขณะนี้เองมาตรการภาษีคาร์บอนของกรมสรรพสามิตนั้นได้ส่งเรื่องไปรอเสนอที่การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เรียบร้อยแล้วแต่คาดว่าไม่ทันการประชุมครม.ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปดีๆจากเราอีกมากมายค่ะ